ที่ห้องอาหาร Edge โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ เขาจะมีบริการอาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารค่ำมีไหมคะที่นี่ มีอาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารค่ำ ถ้าใครไม่ใช่แขกมาพักที่โรงแรมนี้ อาหารเช้าก็สามารถ walk in เข้ามาได้ แล้วก็มาชำระเงินที่นี่ คนละเท่าไหร่คะอาหารเช้าถ้ามา
700 บาทต่อหนึ่งท่าน
โอเค อาหารเช้านะคะ ถ้าใคร walk in มาทานอาหารเช้าบุฟเฟ่นานาชาติที่นี่ คนละ 700 บาท แต่ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ การแต่งกายของเขาห้ามใส่ชุดว่ายน้ำมา ห้ามใส่รองเท้าที่ใส่ในบ้านมา หรือห้ามเดินเท้าเปล่ามา หรือว่า ไม่ให้ใส่ชุดนอนแบบอย่างนี้มานะคะ หรือว่า เสื้อคลุมอาบน้ำอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะมาก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ที่ห้องอาหาร Edge โรงแรม ฮิลตันพัทยาค่ะ